ก็ สวัสดีอีกครั้งนะ ก็ได้ออก มาจากบ้านอีกแล้ว นะฮะขออนุญาตแล้วนะฮะไม่ได้หนีมา ก็ครั้งนี้ คุยกับท่านใหม่ไว้ว่า เราอยากจะไปโต้ฝนกันที่สปันจังหวัดน่าน ก็ เลยนัดกันวันนี้วันที่ 2 มิถุนายน 2566 นะฮะเรา ก็จะออกเดินทาง ตัวผมเองนะตัวผมเองจะออกไปกรุงเทพก่อนไปนอนที่บ้านน้องชายก่อนคืนนึงแล้วพรุ่งนี้เช้าคาดการณ์กันว่าจะออกสักตี 4จากกรุงเทพเนาะแล้วก็จะไปน่านเราจะมาดูกันว่าเราจะขี่มอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพไปจนถึงน่านเนี่ยกี่ชั่วโมงค่าน้ำมันกี่บาทเนาะ ติดตามเราด้วยนะครับ
ขณะนี้เวลา ตีสาม 26 นาทีนะเรากำลังแพ็ครถอยู่ ที่รามอินทรา23นะฮะก็ คุยกันอยู่2ที่ที่จะไป มีสปันกับพบพระ ก็ เดี๋ยวรอตัดสินใจกับสมาชิกอีกทีหนึ่งว่าจะไปตรงไหน และนี่ก็จะเป็นการเดินทางของ Lambretta V200 ของท่านใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ <laughs> หลังจากไปติดปิ๊บมาแล้วก็อยากจะแสดงใช่ไหม
หลังจากที่ ไทอัมสตาร์ทไม่ติด เปลี่ยนแผนหมดเลยแพ็คกระเป๋าใหม่
ณ เวลานี้ ตี 5:40 สว่างแล้ว ครับ ตอนนี้เรา กำลัง จะเข้าสู่ ที่ไหนเนี่ยลพบุรีอีก2กิโลตอนนี้สิงห์บุรีอีก9กิโลชัยนาทอีก58กิโล โอ้ ได้อีก200 กว่าโล นี่ขี่มาเท่าไหร่130 กว่าโล
140
ถังนึงกี่ลิตรอะ ไม่รู้อ่ะ ไม่จอดเติมพลังกันก่อนด้วยก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น อันทรงคุณค่า
จะได้ชอบกินหวานปะ
ทุกคนจำไว้นะครับ แรม เป็นรถที่มีความเร็วสูงและแรงมาก
แรงจนขาตั้งหลุด
มันขี่จนขาตั้งหลุดเลยฮะ
หลุดตรงนี้
ตอนนี้ 7:13 น.เราอยู่นครสวรรค์แล้วเรียบร้อย ลุง เจอถนนเส้นนี้ไป โคตรง่วงเลยครับ คือมอเตอร์ไซค์มันบิดได้แค่100 เดียวไงแล้วมันตรงยาวไง <laughs> ถามว่าทำไมบิดได้แค่100 เดียวก็เนี่ยฮะ เราต้องให้หัวลากเราเขาเป็นคนนำ หัวลากเขาบิดแค่ไหนเราก็บิดแค่นั้นแหละครับ ง่วงจริงจริง ถึงตอนนี้เราก็มาอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ แล้วเราก็ จอดแวะถ่ายรูปกันแป๊บนึงก่อนที่จะเดินทางต่อ นะฮะก็บทสรุปก็ได้รับการตัดสินใจแล้วเรียบร้อยสปัน <laughs> เด็กมันอยากลอง เอาแล้ว เรากำลังจะข้ามแม่น้ำปิง ตอนนี้เราอยู่บนถนน1331นะฮะ ก็ บอกตรงๆ แดดก็ร้อนเหมือนกันนะนี่มัน 10:30 <laughs> ข้างหน้าเราเป็นเขา สองข้างทางเนี่ยก็ทำนา ก็คิดว่าถ้าเกิดว่ามาตอนช่วงที่เขาเริ่ม ปลูกต้นกล้าอะไรพวกเนี้ยน่าจะสวยนะ ชนบทของแท้ครับ ชอบชอบ และนี่ คือ แม่น้ำยม นะฮะ โชคดีมากเลยรอบนี้ ได้ข้ามแม่น้ำสำคัญสำคัญของประเทศไทย แม่น้ำปิงข้ามแล้วอันนี้แม่น้ำยม แต่น้ำแห้งเกิน ถนนหมายเลข101นะ เยี่ยมไปเลย ขี่สนุก ฮะขึ้นเขาเข้าโค้งอีกแล้วตามสไตล์ลุง สำหรับใครที่เคยมาแล้วเนาะ คอมเมนต์มา เล่าความรู้สึก ที่ได้มาขี่มอเตอร์ไซค์ บนถนนเส้นนี้กันบ้างนะ สำหรับตัวผมเองนะ ผมชอบ มาก บ่ายโมง 21อุณหภูมิ38แล้ว แลมเบต้าเราอุบิเหตุนิดหน่อย ยางแบนแบน ก็ ในที่สุดเราก็
ดีมันบกมาระยะหนึ่งไม่แน่ใจ
เรียบร้อยนะครับ สำหรับภารกิจนี้ ไปต่อได้ และนี่ครับ ครั้งที่สองของการมาเยือน ล้องควาง ท่านใหม่บอกว่าให้เตรียมกล้องไว้เลยเพราะว่าข้างหน้าจะเป็นทางสนุกแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็รู้จะสนุกหรือเปล่า สวรรค์ของนักเดินทางถนนหมายเลข101ผมแนะนำทุกคนครับ โอ้ กำไรชีวิต กำไรชีวิตล้วนๆโอ้โห โอ้ โคตรดีเลยครับ ถนนแบบสวยงาม เนียนกริบ อันนี้ช็อต2นะฮะ
ทริปมหาวิปโยค
ก็ของพี่อ้ำคุง รอหมุนทัวริงฮะเกิดเหตุการณ์น้ำหล่อเย็นออกมาจากเครื่อง เดี๋ยวต้องไปหาดูออกมาไง
แต่ว่ามันยังอยู่ในเกม
ถึงกับต้องขึ้น stand กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถอ้ำคุง เจ้า ฟอร์ซ่าที่ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา600กว่ากิโลวันนี้ อีกนิดเดียวจะ700อยู่แล้วไปซะก่อน
ทนไม่ไหว
<laughs> ก็โอเคตามอาการไปนะครับตอนนี้ก็ถึงมือหมอละ ก็เดี๋ยวหมอช่วยรักษาให้
นี่ต้อง ให้ขอบคุณทางศูนย์
นี่นะครับถ้าแวะมาน่านนะครับรถมีปัญหานะครับหจก.จงเกษมมอเตอร์น่านนะครับบ้านอภัยนะครับ นี่นะฮะป้ายชื่ออย่างนี้
ต้องบอกว่าเขาใกล้ปิดแล้ว
เนี่ยเขาจะปิดแล้วแต่ก็เห็นเราลำบากจริงๆนะครับเขาก็เปิดช่วยเราต่อ ต้องขอบคุณศูนย์บริการนี้มากนะครับ ก็ ระหว่างรอช่างช่วยแก้ไขปัญหารถเนาะเราก็ มาเตรียมหาเสบียงกันที่ โลตัส โกฟริชก่อนนะฮะก็อยู่ตรง สี่แยกถนนเจ้าฟ้าใช่ไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ก็ขอแนะนำว่านะฮะ ถ้าเราจะ ไป สกาด เราควรที่จะต้องเตรียมเสบียงไปจากข้างล่างบ้างนะฮะ พอเท่าที่ถามจากผู้คน เขาก็แจ้งว่ามันไม่ค่อยมีร้าน ขายของสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทางที่จะไปก็ โอ้ เดี๋ยววันนี้ไม่รู้เชฟใหม่กับเชฟอ้ำจะทำอะไรกินนะ เรากำลังจะข้ามแม่น้ำน่านกันนะครับ วันนี้เก็บไปแล้ว3แม่น้ำนะ ปิง ยมน่านแม่น้ำวังอยู่ที่ไหนพรุ่งนี้ไปเก็บได้ไหม แม่น้ำน่าน ถนนโค้งเลข3เราใช้บริการถนนหมายเลข1169เนาะในการเดินทางไปสกาด โอเค ก็เหลืออีก เท่าไหร่นะ70กิโล ถนนยามเย็นเป็นไงเล่า วู้ เป็นไงเป็นไง สบายตาสบายใจ โหทุกคนครับ ผมมาถึงช้าไปนิดแต่ก็ไม่สายเกินไป ที่ผมจะได้เห็นนะข้างหน้า โห เขาเป็นชั้นๆเลย ยอด เขตรับผิดชอบอำเภอปัวจังหวัดน่านยินดีต้อนรับ โอ้ คือดีมาก เอ้ยมีรถสวนลงมาด้วย แลมเบต้าก็แหกโค้ง จะพับเหรอ จะพับโค้งเหรอ เจ้า ยังสวย โอ้ทุกคน ถ้าทุกคนเคยได้ยินเรื่องเมืองลับแลนะ ตอนนี้ความรู้สึกของผมอย่างนั้นเลยอ่ะคือผมขึ้นเขามาทั้งทางอ่ะ ใช่ไหมมีแต่ป่าแล้วก็เป็นถนนแบบ เฮ้ยมันจะไปไหนไม่น่ารู้จักจบจากสิ้นใช่ไหม แต่พอมาทะลุตรงนี้โอ้โห เป็นอีกเมืองหนึ่ง ซึ่ง โอ้โห ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร โอ้โห ถ่ายกันใหญ่ โอ้โห โคตร จะที่พักเลยอ่ะ มีร้านค้า โอ้โอ้โอ้เขาลากไม้เหรอ ลากลงมาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห มีร้านค้าอยู่ตรงนี้ มีรถยนต์กู้ภัย โอ้ดีไปหมดเลย ทุกคนครับ นี่มันไม่ได้ เป็นแบบว่า โอ้ นี่มันเป็นเมืองที่ คือในจินตนาการของผมคือมันเป็นเมืองอีกเมืองไปเลยอ่ะ โอ้โห ดูดิ โอ้ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะฮะได้ใช้ ฟังก์ชันของเจ้า Forza ครบเลย ทั้ง Traction ทั้ง ABS <laughs> โคตรมันเลย <laughs> และนี่นะครับที่ Navigator ได้พาเรามา <laughs> มันช่างยอดเยี่ยมซะเหลือเกิน นี่คือสิ่งที่ Google Map ได้มอบให้เรา อ้าว 1 2 3เดี๋ยวขายวิวให้เขาก่อน ข้างล่างคือตัวเมืองปัว นี่ เราอยากให้ทุกคนได้เห็น นี่ ข้างล่าง เมืองปัวที่เราผ่านมา ตอนนี้เรามาอยู่บนเขา โอเค สำหรับการเดินทางวันนี้ของ แก๊งเรานะ ก็
ควายไรเดอร์เงี้ยเหรอ <laughs> เหนื่อยยิบหาย
เราก
ไม่ได้โง่นะแค่ถึก
็ เราก็โชคดีทั้งวันเลยนะ
ใช่เริ่มต้นจากขาตั้งหลุด
ใช่ขาตั้ง
ยางรั่ว
แลมเบต้าหลุดต่อจากนั้นก็ยางรั่ว ต่อจากนั้นก็
หม้อน้ำ
ฟอร์ซ่าน้ำดัน
ฟอร์ซ่าน้ำกระจายน้ำดันน้ำ <laughs> กระจาย
น้ำแตก
น้ำแต่ว่าท้ายสุดเราก็มาพบกับลุงจิตตาจิต
เออเขาเวิร์กเลย
ต้องบอกเขาก่อนนะว่าตอนแรกเราตั้งเป้ากันนะคุยกันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
อืม
ว่าเราอยากจะไปที่ไหนสักที่ที่มันเย็นเราก็ตั้งเป้าแถวแถวช่องเย็นที่กำแพงเพชร
ใช่
เราพักหนึ่งเราก็เอ้ยสปันก็อยากไปเว้ย
อ่า
ก็เลยเตรียมตัวไปสปันกันทีเนี้ยสปันน่ะมันไกล
อ่า อืม
รถแลมเบต้ามันมาไม่ไหวแต่ว่าจะเอาไทอัมมาก็แพ็คของใส่ไทอัมไว้จนเสร็จเลยเมื่อคืนนะ
แต่ตาไม่ติดดิ
พอจะ เอาของ turn ของขึ้นรถสตาร์ทรถไม่ติดว่ะ ต้องแพ็คของใหม่แพ็คของใส่แรม เออแพ็ค
วันนี้ เฮ้ยแต่แรมเนี่ยน่าจะเป็นบทสรุปของรถทั่วไปได้เลยนะว่าถ้ามุดว่าถ้าอยากจะมาเที่ยวจังหวัดน่านนะ
อย่าซื้ออย่าซื้อ
ก็ ไม่กำลังจะหมายถึงว่าถ้าเราจะขี่ด้วยความเร็วแบบ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะเราก็มาได้ไงจังหวัดน่านอ่ะเราไม่ต้อง
คลิกก็มาได้
ใช่ รถ <coughs> รถอะไรที่มันขี่ที่มันเร็วกว่า20 กิโลเมตรอะก็น่าจะมาถึงหมดอ่ะ
แล้วก็เป้าหมายเรามันเปลี่ยนไป พอเอาขึ้นรถปุ๊บก็อ่ะ ถ้างั้นก็ ไกลกว่าเดิมได้นิดนึงตั้งใจจะไปพบพระ
อืม
แต่ตา
ก็ขี่กันมาจนถึงกำแพงเพชรนะออกตี 4มาถึงกำแพงเพชรสักประมาณ9 โมงกว่า
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็พอเช็คนาฬิกาเสร็จปุ๊บเอ้ย ถ้าจะไปสปันมันจะถึงกี่โมงวะว่า พระอยู่ข้างหน้าแล้วก็ไม่ได้ไป <laughs> จะเข้าตากอยู่แล้วเหลือแค่ไม่กี่เมตรเอง
เออ
พ
อืม
อสปันมันถึงกี่โมงวะดูเวลาเสร็จเอ้ยน่าจะถึงสัก4 โมง5 โมงนะ
ใช่
อยู่
แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเราเคยคุยเรื่องสกาด
ใช่ใช่ใช่
เราก็สกาดดีกว่าเว้ย
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นที่มาว่าเรามาถึงที่นี่ กว่าจะได้ที่พักกันก็2 ทุ่ม
No plan
ออกตี 4ถึง2 ทุ่มกว่าๆเกือบ3 ทุ่มอ่ะเมื่อดูนาฬิกาตอนที่เราหยิบของลงมาวางอ่ะก็คือ สองทุ่ม 49ก็ตีซะว่า3 ทุ่มถ้านับเวลาจากล้อหมุนจนถึงวางของเสร็จก็17 ชั่วโมง
17
7 ชั่วโมง วิ่งทั้งหมด 850 กิโลอ่ะ
แต่150 กิโล
อืม
ถ้าเอาไทอัมมาน่าจะย่นเวลาได้ประมาณ2-3 ชั่วโมง2 ชั่วโมง
อืม
แต่แรกอะ น้ำมัน นี่ประหยัดน้ำมันที่ผ่าน
ประหยัดอะเติมไปพันแล้วเนี่ย
ได้ตังค์ ดูเลยตังค์หายไปไหนหมดไม่รู้เลย
ประหยัด
หนักแล้ว
ก็ ตอนนี้เนาะเรา ได้ที่นอนอยู่ที่ ตรงนี้เขาเรียกว่า สวนตะจิบ นะครับ ก็ขึ้นมาทางสกาด นะแล้วก็ด้านหลังเราก็เป็น ปัว นะครับ จากที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมากัน แล้วก็จนกระทั่งมาได้ที่พักที่นี่เนาะวันนี้สรุปแล้วจากท่านใหม่ก็บอกว่า ออกจากบ้านมาตั้งแต่ตี 4เนี่ย จนกว่าจะได้ที่พักเนี่ย รวมแล้ว17 ชั่วโมง 17 ชั่วโมงนะ จนได้ที่พัก แล้วก็ค่าน้ำมันเนี่ย เดี๋ยวจะสรุปอีกทีนึง เพราะว่า <laughs> แต่ละคนเติมต่างกันมาก <laughs> แต่ละคนเติมต่างกันมาก แล้วก็ความสิ้นเปลืองต่างกันมากนะครับ ก็โดยรวมวันนี้ถนนที่ใช้สัญจรมานะ ก็คือจากกรุงเทพแล้วก็เข้าเส้นเอเชียมาเนาะ ผ่านสิงห์บุรีชัยนาทอ่างทองอะไรพวกเนี้ย แล้วเราก็มา เลี้ยวขวาตรงกำแพงเพชรเข้าสุโขทัย แล้วก็ เส้นที่ประทับใจคือเส้น 101 จากสุโขทัยมาเนาะ ผ่านเขามาประมาณ 60 กิโลเมตร เป็นต้นไม้เป็นซุ้มเป็นอะไรมา ซึ่งผมเพิ่งเคยมาครั้งแรก ประทับใจมากเส้นนี้ และถ้าเป็นไปได้ผมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้น ที่เด็ดกว่าคือ นะครับ ตรงที่ท่านใหม่บอกว่าเตรียมตัวตั้งกล้อง เพราะว่าหลังจากนี้จะเป็นเส้นทางที่มันมาก ผมบอกเลยว่า สนุกจริงๆครับ กับการขี่เทโค้ง แล้วก็ขี่ดูทางขี่อะไร วิวข้างทางสวยงาม
ร้องกวางตรงร้องกวาง
บาง ฮะตรงร้องกวางนะครับ คือถ้าเกิดเรามองข้างทางมากเกินไป เราอาจจะไม่ได้เข้าโค้งก็ได้ นะฮะ เพราะฉะนั้นต้องใช้สติสัมปชัญญะอย่างดีในการขับขี่เส้นทางนี้นะครับ
วิวมันสวยเกินไป
วิวมันสวยเกินไปนะฮะ
ก็คิดดูเล่นโค้งแล้วจนหม้อน้ำแตก <laughs> น้ำดัน
คือวันเนี้ยทางที่ผ่านมาวันเนี้ย สิ่งที่ผมคิดถึงคือผมคิดถึงทุกคนเลยที่ผม ได้เจอได้เคยไปเที่ยว ได้เคยไปมีกิจกรรมร่วมกันอ่ะ ผมแม่งโคตรอยากจะให้มาอยู่ด้วยกันรวมกันอ่ะ มัดมารวมกันแล้วแบบช่วงเวลาเดียวกันอ่ะ แบบได้มีช่วงความทรงจำเดียวกันอ่ะ คือแบบดีมากจริงๆนะครับ ใคร ยังไม่เคยมาก็หาเวลามา ไม่มีเวลามาก็ดูคลิปผมไปก่อนนะครับ ผมก็อัดหลายท่อนเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับพรุ่งนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันจะไปไหน คืนนี้ก็นอนที่นี่นะฮะ สำหรับที่นี่ ที่พัก จุดกางเต็นท์ของตาจิบนะครับ ก็ขึ้นมาตรงสกาดนะครับ ก็แนะนำเลยเจ้าของใจดีมากๆนะครับ จากที่ว่าเราจะไปได้นอนกับพื้นดินเนี่ยเขาก็ยก เรือนนี้ชื่อเรือนอะไรนะ
เรือนหอเรือนหอ
เรือนหอ เรือนนี้ชื่อว่าเรือนหอ เขาก็ยกให้เรานอนเลยคืนนี้ ซึ่งก็มี3คน <laughs> ก็ประทับใจมากครับสำหรับการต้อนรับสำหรับที่นี่ยังไงก็
พรุ่งนี้ไปนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดูถนนลอยฟ้า
พรุ่งนี้
กับเลข3
ถนนลอยฟ้ากับเลข3เจอกันนะครับขอบคุณครับ